สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้อาจารย์รักษ์ก็จะมาพบกับทุกท่านกับเรื่องของทักษาพารวย ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าตัวเลขของทักษาที่อาจารย์รักษ์เอามาคำนวณในแต่ละครั้งมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขทักษาที่มาที่ไปมาอย่างไรกันบ้างนะคะ ในครั้งนี้ลอตเตอรี่จะออกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะตรงกับวันจันทร์นะคะขึ้น สิบสี่ ข้ามเดือนแปดซึ่งปีนี้จะมีเดือนแปด สองหนนะคะ แล้วก็ปีเถาะตัวเลขตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์รักษ์เอามาใช้ในเรื่องของการคำนวณ บอกได้เลยค่ะว่านานๆจะมีสักทีหนึ่งนะคะ ที่จะมีเดือนแปด สองครั้ง อาจารย์รักษ์ก็เลยเอาเลขในดวงใจของอาจารย์รักษ์เนี่ยคือเลขแปดค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะคือเลขสองวันจันทร์เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยคือเลขสองแต่ตัวเลขที่มีอิทธิพลกับเขาอะค่ะคือเลขสี่เลขสี่เนี่ยจะเป็นเลขที่มีอิทธิพลกับวันจันทร์มากๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเลขสี่กับเลขแปดตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเลขที่เด่นๆมาสำหรับตัวเลขอีกตัวหนึ่งเวลาลอตเตอรี่ออกวันจันทร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มักจะตามมาเสมอจะเป็นเลขเจ็ดแล้วก็เลขห้าเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นเลขนำโชคของวันจันทร์ ส่วนเลขห้าเนี่ยเขาเรียกว่าไปไหนไปด้วยจะไม่ห่างกันเลย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์รักษ์เอามาไว้ในวันนี้ด้วยนะคะ เลขของอันหนึ่งนะซึ่งมักจะตามติดติดกับเวลาที่วันจันทร์ลอตเตอรี่ออกวันจันทร์เนี่ยนะคะก็จะเป็นเลขหนึ่งแล้วหนึ่งก็มักจะคู่กับเลขเก้าเพราะฉะนั้นในเรื่องของทักษะพอเราตีตารางมาปุ๊บเนี่ยแปดกับสี่เด่นมากๆเจ็ดกับห้านะคะแล้วหนึ่งกับเก้าเวลาเราจะจับคู่ค่ะจับแปดเจ็ดก็ได้แปดห้าก็ได้แปดหนึ่ง แปดเก้านะคะสี่เจ็ด สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่เก้าอันนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการจับคู่กันหรือจริงๆแล้วอาจารย์รักษณ์อยากจะบอกว่าเออครั้งที่แล้วเนี่ยเลขสามศูนย์มาเนาะเวลาเลขศูนย์มาเนี่ยมันจะเป็นเลขพี่น้องตระกูลพี่น้องตระกูลพี่น้องหมายถึงอะไรหมายถึงตัวเลขที่มันรันกันมันเรียงกันนะคะอย่างในครั้งเนี่ยมันจะมีเลขละเลขเจ็ดเลขแปดเห็นไหมเลขสี่เลขห้านะคะเลขแปดเลขเก้าอันนี้มันเป็นจากสถิติที่รวบรวมกันมานะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านลองจับคู่กันค่ะวันนี้อาจารย์รักษ์ก็ให้ดูแล้วว่าที่มาของทักษาพารวยเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ขอให้ทุกท่านลองจับคู่ดูกันค่ะ